ธารน้ำแข็งละลาย ระดับน้ำในทะเลหนุนสูงขึ้น ทั่วโลกเผชิญกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ ร้อนจัด หนาวจัด แล้งยาวนาน ความสมดุลทางธรรมชาติแปรปรวนรุนแรงขึ้น ถี่ขึ้น คาดการณ์ได้ยากขึ้น เป็นวิกฤตการเปลี่ยนแปลงที่ล้วนเกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์ที่สนองความสะดวกสบายนับตั้งแต่ยุคอุตสาหกรรมรุ่งเรือง ที่ขับเคลื่อนโลกด้วยพลังงานเชื้อเพลิงจากฟอสซิล อย่างถ่านหิน น้ำมัน และก๊าซธรรมชาติ การเผาไหม้ที่ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญ ในการเร่งให้เกิดภาวะการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และอุณหภูมิของโลกใบนี้นั่นเองครับ
เมื่อเทียบกับช่วงก่อนยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม คือประมาณ 170 ปีที่แล้ว อุณหภูมิโลกเนี่ยสูงเพิ่มขึ้นเพียง 1.1 องศาเซลเซียส แต่เราก็เห็นได้ชัดนะครับว่าผลกระทบตอนนี้มหาศาลมาก ก็คือผลกระทบต่อการสร้างปัญหาโลกร้อน ในระดับโลกเนี่ยการผลิตพลังงาน การใช้พลังงานเนี่ยครับนำไปสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกคิดเป็นสัดส่วน 70% ถ้าดูในสถิติของประเทศไทย ภาคพลังงานเนี่ยปล่อยก๊าซเรือนกระจกประมาณ 71% ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดของประเทศไทย ทีนี้ภาคพลังงานคือใคร ก็คือพวกเราทุกคนครับ
ฉะนั้นนะครับเพื่อสร้างความตระหนักในวิกฤตพลังงานโลกที่ส่งผลต่อภาวะโลกรวนหรือ climate change คนบันดาลไฟ The Reality จึงปลุกโปรเจกต์กู้โลกด้วยพลังงานสะอาด โดยมีเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ที่ตกอยู่ในวงล้อมของปัญหายกมือเข้ามาร่วมถึง 6 คน
พี่เทืองตัวเผาได้เปลือฮะ
ฮีโร่พลังงานสะอาดอีกกว่า 10 ชีวิต กับทางรอดด้านพลังงานไฟฟ้าในพลังงานสะอาด 6 ประเภท ออกอากาศมาแล้ว 12 ตอน ไปพร้อมๆกับการปลุกจิตสำนึกสร้างการเปลี่ยนแปลงในหลากหลายวิธีช่วยโลกเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหลากหลายด้าน จนเกิดเป็นไอเดียกู้โลกสามัญประจำบ้าน ที่วันนี้นะครับจะขอมาประมวลรวบรวมให้ชมกันอีกครั้งนะครับ ซึ่งเชื่อแน่ว่าหากใครไม่ Change Climate Change อย่างแน่นอนล่ะครับ โดยเริ่มต้นจากคุณแพรรี่ที่บ้านในจังหวัดจันทบุรี กับธุรกิจน้ำพริกชื่อดัง และกิจวัตรของอีกหลายสิบชีวิตในครอบครัว ที่ความสะดวกสบายจากเครื่องใช้ไฟฟ้าสารพัดประเภท กลับต้องแลกมาด้วยปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนที่ไม่น้อยเลยแหละครับ
พัดลมเคยมีแค่2ตัวก็ต้องเบิ้ลเป็น 4-5 ตัวเพราะว่าก็ต้องให้ลูกน้องทำงานตู้แช่2ตัวนั้นหนักเลยเพราะว่าเราต้องเปิดไว้ตลอดและไม่สามารถปิดได้เพราะว่า สินค้าเราจะเสียหายนะคะเช่นเราขายของสดอย่างเงี้ยดูแลมันก็ทำให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นที่จะต้องจ่ายในส่วนนี้ค่ะค่าไฟก็จะไปแตะ 3,000 4,000
เมื่อต้องเผชิญกับปัญหาการเดินทางเรียนรู้ด้านพลังงานสะอาดจึงเริ่มขึ้นณเกาะจิกอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี เกาะที่ได้ชื่อว่าเป็นเกาะแห่งโซลาร์เซลล์พลังงานสะอาดที่ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในทุกกิจกรรมของการดำเนินชีวิตของคนที่นี่แบบ 100% เลยล่ะครับ
หลังจากที่คุณแพรรี่ได้ไปดูตัวอย่างของการใช้โซลาร์เซลล์ที่เกาะจิกนะครับวันนี้เราก็เห็นคุณแพรรี่ได้นำเอาแผงโซลาร์เซลล์นะครับมาใช้ที่บ้านตัวเองนำมาติดเป็นไฟส่องสว่างอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับที่คุณแพรรี่ ได้ช่วยคนละไม้คนละมือในการที่จะนำพลังงานสะอาดมาใช้ในการผลิตไฟฟ้าเป็นตัวอย่างที่น่าชื่นชมอย่างยิ่งครับ จากตัวอย่างนี้นะครับก็แสดงให้เห็นว่าถ้าทุกคน นำเอาพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ในการผลิตไฟฟ้า ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นไฟสนามไฟรั้วไฟส่องสว่างหรือไปถึงของการติดโซลาร์รูฟเพื่อการผลิตไฟในบ้าน นี่คือสิ่งที่ผู้บริโภคผู้ใช้ไฟทุกคนสามารถทำได้เพื่อการช่วยลดการผลิตไฟฟ้าที่มาจากพลังงานฟอสซิลซึ่งก็เป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถร่วมกันทำได้ครับ
นอกจากโซลาร์เซลล์จะให้พลังงานสะอาดเป็นมิตรกับโลกใบนี้แล้วนะครับ กระแสการตื่นตัวด้านพลังงานไฟฟ้าที่เข้ามาขับเคลื่อนเครื่องยนต์อย่างรถ EV ก็ถือได้ว่าเริ่มที่จะเข้ามาเป็นเทรนด์ ที่สร้างกระแสความนิยมในกลุ่มของคนรักรถได้ไม่น้อยเลยทีเดียวล่ะครับ ทั้งในภาคธุรกิจการคมนาคม หรือแม้แต่ภาคประชาชนทั่วไป ที่มองว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาด้านพลังงานน้ำมัน ที่มีการผันผวนอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ ยิ่งโดยเฉพาะหมอสุนินกับธุรกิจด้านทันตกรรม ที่จำเป็นจะต้องใช้รถรับส่งลูกค้ามากถึง 8 คัน ต้องจ่ายค่าน้ำมันเกือบแสนบาทต่อเดือน ฉะนั้นนะครับได้มีโอกาสเปิดใจทดลองใช้รถ EV ก็ถือว่าได้สร้างการรับรู้ความสำคัญของรถ EV ด้านพลังงานสะอาดได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวล่ะครับ
ผมจะบอกได้เลยว่ารถไฟฟ้าตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยนะฮะแล้วก็เรื่องการจุดที่จะเติมจะชาร์จแบต มีเยอะมาก แล้วก็ที่สำคัญนะครับมันไม่ได้มียี่ห้อเดียว มีหลายยี่ห้อ คุณสบายใจยี่ห้อไหน คุณซื้อยี่ห้อนั้น เชื่อหมอสุนิน แล้วก็ คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอน เรามาช่วยกันครับ
ในมุมของทางสมาคมยานไฟฟ้าไทยนะครับเรามองว่าเรื่อง รถยนต์ที่เป็นรถ EV เนี่ยนะครับมีความ เป็นที่นิยมได้มากขึ้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นในเทรนด์ที่เปลี่ยนไปอยู่แล้วนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายก็ถูกลงลดเรื่องของ emission นะครับซึ่งมันจะไปตรงกับ objective เนี่ยของแต่ละประเทศนะครับที่ต้องผลักดันนะครับให้ลดในเรื่องของก๊าซเรือนกระจกลงไปนะครับรวมถึงการหานโยบายในการสนับสนุนเพื่อให้มีการใช้พลังงานที่เป็นพลังงานทางเลือกเนี่ยมากยิ่งขึ้น
ถ้าหากประชาชน ใช้รถยนต์ EV มากขึ้นเป็นกระแสที่เติบโตต่อเนื่องแบบนี้นะครับ เป้าหมายของการที่จะมีเมืองที่สะอาด ภาคการขนส่งที่เป็นเมืองอัจฉริยะ Smart City ที่เป็นเป้าหมายของประเทศไทยรวมทั้งจังหวัดต่างๆที่มีเป้าหมายที่จะส่งเสริมทิศทางนี้ เราก็จะสามารถเกิดขึ้นได้ ทิศทางของรถยนต์ EV กับทิศทางของเมืองสะอาด เป็นทิศทางที่เดินไปควบคู่กันและสามารถเกิดขึ้นได้จริงในอนาคตอันใกล้นี้
เมื่ออาหารคือหนึ่งในปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้เราทุกคนต้องบริโภคแต่หากมีการจัดการที่ไม่ดีอาหารที่มีคุณค่านั้นนะครับก็สามารถเปลี่ยนมาทำร้ายโลกใบนี้ได้เช่นเดียวกันครับซึ่งหนึ่งในต้นทางที่สำคัญก็คือร้านอาหารขวัญใจมหาชนอย่างเจ๊จงหมูทอดที่มีมากกว่า14สาขา
ล้างกระทะแล้วผัดผักก่อนเลยเร็ว มาหมูมาเร็วไอ้สามมึงหั่นต้นหอมยาวมาหน่อยนึง
และเมื่อมีปริมาณสาขาเยอะขนาดนี้นะครับทั้งเศษอาหารและวัตถุดิบในแต่ละเมนูความอร่อยก็ย่อมมีมากตามไปด้วยนั่นเองครับ
จริงๆแล้วเราก็พยายามที่จะลดให้มันอยากลดแต่เพราะเรารู้ว่า ทั้งหมดอ่ะมันก็คือทำให้ เราลำบากในอนาคตดีกว่าต้องพูดคำนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าทุกวันนี้อย่างที่เราเห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงภาวะโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปมันก็เกิดจากขยะทั้งหมดที่เราทำขึ้นมา
ในกรณีของร้านเจ๊จงเป็นร้านอาหารที่มีขยะจากเศษอาหารจำนวนมากและเหมาะที่จะนำขยะเหล่านี้ไปเป็นวัตถุดิบในการผลิตไบโอแก๊สซึ่งเป็นพลังงานทดแทนอีกอย่างหนึ่งที่สามารถนำไปผลิตไฟฟ้าได้เพราะไบโอแก๊สนั้นนะครับเป็นพลังงานสะอาดที่ไม่ก่อให้เกิดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นและยังก่อให้เกิดปริมาณก๊าซพิษน้อยกว่าเชื้อเพลิงชนิดอื่นๆอีกทั้งยังสามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ซึ่งแตกต่างจากพลังงานสิ้นเปลืองใช้แล้วหมดไปอย่างถ่านหินและปิโตรเลียมซึ่งช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดีนั่นเองล่ะครับ
อันนี้คือส่วนไหนคะที่เจ๊เห็นนะ
เป็น โรงงานคัดแยกครับโรงงานคัดแยกเพื่อแยก
ค่ะ
ขยะอินทรีย์ไปทำก๊าซ ครับไปเป็นเชื้อเพลิง
อ๋อ
อันนี้คือบ่อผลิตก๊าซนะครับแต่วิธีการเนี่ยคือขยะอินทรีย์ที่เราไปดูเมื่อกี้เนี่ยจะถูกเข้ามาส่งเข้ามาที่ถังปั่นก่อนเพื่อเป็นชิ้นเล็กจะถูกฟีดเข้ามาที่บ่อก๊าซ
อืม อ๋อ อืม ค่ะ
ใช้ระยะเวลาประมาณ21วัน
21 วัน
ใช่ครับในการกระบวนการ
ค่ะ
start up ให้ขึ้นก๊าซนะครับแก๊สที่บ่มขึ้นได้เนี่ยจะ
อ่า อืม
มีหลากหลายนะครับหนึ่งก็คือก๊าซมีเทนแล้วก็มีไฮโดรเจนซัลไฟด์แต่ที่ใช้งานได้เนี่ยคือก๊าซมีเทน
อ่า
ไปเป็นเชื้อเพลิงของเครื่องปั่นไฟ
อยากจะขอเชิญชวนท่านผู้ชมร่วมมือกันโดยเริ่มตั้งแต่ตัวเรานะครับและครอบครัวของเราในการที่จะคัดแยกขยะให้ถูกต้องให้ถูกวิธีนะครับเพื่อที่จะทำให้ดำเนินการในขั้นต่อไปทำได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพส่งผลถึงการนำขยะที่จะไปใช้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในการที่จะจัดการกับปัญหา climate change หรือปัญหา โลกร้อนในวันนี้อย่างน้อยก็ให้อยู่ในสภาวะปัจจุบันไม่ให้มันเลวร้ายไปกว่านี้หรือถ้าดีที่สุดก็ให้กลับไปอยู่ในสภาวะดั้งเดิมของมันก็จะดีที่สุด
พี่เทืองตัวเผาได้ปรือฮะ มึงเนี่ยจริงๆเลย กูถามคำเดียวว่าไม้ยางพารานี่ถ้ามึงไม่เอามึงไม่เผามึงอย่าไปทำอะไรเลยเผาไอ้มดมึงไหวไปทำเป็นลังงูมาจอมอมมึงแล้วก็เล่ตาโอ้แรงมากพี่เทืองเข้าใจไหมรอพี่เทืองไหนดูเมียคนนี้แต่อย่าเผาตา
นอกจากขยะอินทรีย์จะสามารถแปรเปลี่ยนเป็นพลังงานไบโอแก๊สได้แล้วนะครับบรรดาเศษไม้ยางภายในชุมชนของคุณจุรีที่หลายคนอาจจะมองว่าไร้ค่ามีการเผากำจัดจนเกิดเป็นมลพิษทางอากาศที่ไม่พึงประสงค์ดาวติ๊กต็อกขวัญใจชาวใต้อย่างคุณจุรีนะครับจึงต้องรับอาสาเดินทางมาตามหาความรู้เพื่อที่จะนำมาปรับเปลี่ยนความเชื่อเดิมๆของชาวบ้านว่าแท้จริงแล้วยังเป็นต้นทางสำคัญในการสร้างพลังงานไฟฟ้าแถมยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างเหลือเชื่อนะครับที่เราเรียกกันว่าพลังงานชีวมวลนั่นเองครับ
โอ้ อลังการมาก ขนลุกขนพองที่เกิดมายังไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่า มันจะมีเศษไม้ที่อยู่ใต้ดินขึ้นมาอยู่บนดินได้มากขนาดนี้นี่ใหญ่กว่ากองภูเขาอกทะลุที่ฉันเคยไปลาวนี่ นี่คือได้ยืนอยู่บนกองภูเขาชีวมวล
รากไม้คือส่วนที่อยู่ในดินเนี่ยในอดีตนะครับเกษตรกรเนี่ยเขาจะต้องทิ้งแล้วก็มาเผา
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นมลพิษที่อยู่ในสวนยาง
อ๋อก็ปกติก็ขุดเผาอยู่แล้วแต่เผาในสวนเขาเอง
ใช่ครับ ใช่แต่เมื่อก่อนเขาขุดเผาเขาต้องจ่ายเงินให้ ผู้รับเหมา แต่หลังจากที่เรามาสร้างโรงงานอยู่ที่นี่นะครับเรารับซื้อนะครับ
อ๋อ อืม
ตัวรากยางพวกนี้จากเกษตรกร
ค่ะแต่ละวันนี้มีหลายตันไหมบางคนมาขาย
ก็ 700-800 ตันนะครับคุณจุลีเชื่อไหมครับว่าจาก รากไม้ที่มันเป็นกิ่งก้านสาขาที่ดูไม่สเปซสปะไม่สวยงามสายตาเลยเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถเปลี่ยนเป็นกระแสไฟฟ้าแล้ววิ่งอยู่ในสายไฟฟ้า
นี่เหรอ
ไปเลี้ยงบ้านเรือน
ไอ้ไม้เนี่ยนะไปอยู่ในสายไฟต่อไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ยลดจัง
มันไปขับเคลื่อนบ้านเรือนไปขับเคลื่อนรถ EV ในสมัยนี้เนี่ยครับต้นกำเนิดของมันมาจากตรงนี้ นะครับ
อืม
ที่สำคัญแล้วเนี่ยโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวลหรือว่าทางเลือกของเราเนี่ยครับยังเป็นโรงไฟฟ้าที่ขึ้นชื่อว่าสามารถลดการใช้พลังงานฟอสซิลจากโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับซึ่งผมมองว่าเรื่อง
ค่ะ
climate change ครับเป็นเรื่องของทุกคน คุณจุรีมาครั้งนี้เนี่ยก็อยากจะฝากคุณจุรีเนี่ยเป็นปากเสียงนะครับที่จะ ส่งต่อ
ค่ะ
ภารกิจไม่ใช่แค่ผมไม่ใช่แค่คุณจุรีจริงๆแล้วเนี่ย climate change เป็นเรื่องของทุกคน
อ่าค่ะ
นะครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากเช่นเดียวกันครับขอบคุณคร
ขอบคุณผอมากๆเลยัค่ะวันนี้ได้ความรู้มากทั้งหล่อแล้วก็ยังใจดีอีกนะฮะ
บขอบคุณครับ
จากการที่ดูเรื่องราวของพี่จุรีนะฮะจริงๆทำให้แคนเซอร์ไพรส์มากนะแล้วก็เห็นประโยชน์ของชีวมวลมากขึ้นจริงๆว่ามันมีผลต่อโลกของเรามากจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่อยู่ในเมืองหรือว่าอยู่ในต่างจังหวัดคุณก็มีวิธีที่จะสามารถทำเพื่อโลกของเราได้นะครับเชิญชวนนะครับเพียงแค่เราเริ่มต้นจากตัวเราถึงแม้ว่ามันจะเป็นจุดเล็กๆฮะแต่ถ้าเกิดเราทำพร้อมกันจากจุดเล็กๆมันจะกลายเป็นจุดที่ใหญ่มากขึ้นและเราเชื่อว่าโลกของเราจะดีขึ้นได้ด้วยมือสองมือของเราเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นเชิญชวนนะครับรักโลกทำได้ง่ายๆเพียงแค่เริ่มต้นที่ตัวเราครับ
สำหรับเรื่องของ climate change นะคะหรือว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะก็ทำให้หลายๆประเทศหรือนานาประเทศนะคะมีเป้าหมายร่วมกันที่จะลดการปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจกนะคะอันนี้ก็นำไปสู่ช่วงของการเปลี่ยนผ่านพลังงานไปเป็นพลังงานสะอาดนะคะซึ่งพลังงานชีวมวลนะคะก็ถือว่าเป็นพลังงานทดแทนที่เป็น พลังงานสะอาดนะคะแทนที่ว่าจะนำไปกำจัดโดยวิธีการเผาทิ้งเราก็สามารถนำมาแปลงให้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับโรงไฟฟ้าชีวมวลและสามารถนำมาผลิตไฟฟ้าได้นะคะ
เมื่อการทำบุญนะครับมาพร้อมกับบรรจุภัณฑ์สารพัดประเภทจนเกิดเป็นมหากรรมที่พ่วงมาด้วยปัญหาจากบรรดาขยะที่ไม่อาจเลี่ยงได้นะครับ แต่สำหรับหมอบีอินฟลูเอนเซอร์สายบุญกลับมองว่าแท้จริงแล้วหากมีการจัดการที่ดีกำจัดขยะถูกต้องขยะที่น้องๆเหล่าจิตอาสากำลังคัดแยกอยู่นั้นก็สามารถแปรเปลี่ยนเป็นคุณค่าตลอดจนยังสามารถสร้างเป็นพลังงานไฟฟ้าให้เราได้ใช้กันอีกด้วยนะครับ
และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่โรงไฟฟ้าที่ผลิตจากขยะเนี่ยที่หนองแขมครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันความพิเศษของที่นี่ก็คือว่าเป็นต้นแบบครับของการใช้ขยะเนี่ยมาเป็นพลังงานไฟฟ้า เป็นต้นแบบเป็นที่แรกและณปัจจุบันนี้เป็นที่เดียวในกรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าตัวผมเองน้องๆเนี่ยที่มาเนี่ยเราจะได้อะไรจากที่นี่ไปบ้างน่าสนใจมากๆครับ เดี๋ยวมาดูกัน
คือที่นี่เราเป็น เขาเรียกว่าโรงกำจัดขยะผลิตไฟฟ้าต้นแบบนะครับขยะที่มาที่นี่เรารับขยะวันละ500 ตันนะครับ ซึ่งจริงๆถ้าน้องถามว่าเยอะไหมเนาะขยะกรุงเทพมหานคร วันหนึ่งผลิต 10,000 ตันนะครับส่วนหนึ่งเลยคือเราเผากำจัดให้มันหมด แต่อีกส่วนหนึ่งคือพลังงานที่ได้จากตัวขยะเนี่ยครับเราเอาไปเปลี่ยนในรูปแบบของกระแสไฟฟ้า
เป็นพลังงานไฟฟ้าด้วย
ใช่ครับ
ไป ถึงแล้ว
ทำคลิปตุ๊กตา
นี่เห็นที่คีบตุ๊กตาป่ะตุ๊กตาเต็มเลย นี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
วันนี้นะครับเป็นหัวใจสำคัญเราเรียกว่าห้องควบคุมเครนนะครับก็เป็นต้นกำเนิดที่ขยะมูลฝอยนะครับเปลี่ยน มาเป็นพลังงานไฟฟ้า
เราจะเห็นตัวอย่างจากหลาย ๆ ประเทศเนี่ยที่มีการจัดการที่ดีเนี่ยเขามีโรงงานแบบเนี้ย มากมายครอบคลุมทุกพื้นที่มีความจำเป็นถึงขนาดต้องนำเข้าขยะเข้ามาจากประเทศอื่น ๆ เนี่ยเพื่อมาแปรเปลี่ยนให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเลยด้วยซ้ำครับ
ต้องขอเชิญชวนนะครับให้เห็นความสำคัญของการผลิตไฟฟ้าจากขยะนะครับ เพราะเป็นประโยชน์หลายด้านจริงๆนะครับในเรื่องของการร่วมกันกำจัดขยะ การลดสภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นนะครับการลดการใช้เชื้อเพลิงจากฟอสซิล นะครับแล้วก็ที่สำคัญเราก็ได้พลังงานไฟฟ้าในราคาที่เหมาะสมนะครับเป็นพลังงานกลับมาใช้ด้วยนะครับจากการที่เราจะเป็นทดแทนการใช้เชื้อเพลิงอื่น
กองขยะทุกที่ในโลกนี้มันคือสัมปทานเหมืองแร่ชนิดหนึ่งที่มันวางอยู่แล้วบนพื้นดินและดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยมีใครอยากจะได้มันด้วยแต่ถ้าเรามองเห็นให้มันขยะมีคุณค่าเราก็จะได้ไม่ขยงมัน เมื่อก่อนเรามองเรื่องขยะเนี่ยเป็นแค่ของที่มันรกหูรกตาดูบ้านเมืองไม่ค่อยสะอาดกลัวว่ามันจะเป็นที่หมักหมมของเชื้อโรคแต่ปัจจุบันเราเห็นแล้วว่าปัญหาของขยะมันใหญ่กว่านั้นมากและการบริหารจัดการขยะที่ดีที่สุดคือการลดขยะที่ต้นทางคือหยุดในการที่เราจะใช้อะไรเร็วๆแล้วทิ้งมันไปเร็วๆใช้มันให้นานๆใช้มันคุ้มค่ากับอายุของวัสดุนั้น แค่นี้ ก็ลด กระแสของการตลาดที่ชอบให้เราเปลี่ยนข้าวของบ่อยๆเร็วๆซึ่งเขาก็ต้องไปเร่งผลิตออกมาถ้าเราผลิตซ้ำเราสูญเสียตั้งแต่1จะผลิตอะไรซ้ำก็ตามเราใช้พลังงานถ้าไม่เป็นน้ำมันก็เป็นแก๊สไม่เป็นถ่านหินก็ต้องเป็นไฟฟ้า และยังต้องหาวัตถุดิบมาเพื่อผลิตมันด้วยพลังงานเป็นแค่ตัวแปลงสิ่งที่เราต้องการเปลี่ยนแต่เราต้องมีวัตถุดิบมาใช้กับมันเรายังต้องไปหาสถานที่ประกอบมันเข้าเราต้องหาสถานที่เก็บมันเราต้องขนส่งมันของทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นการเสริมเข้าไปในภาวะโลกร้อนโดยไม่จำเป็นทั้งสิ้นครับ
ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ หากพูดถึงการเปลี่ยนผ่านสู่เทคโนโลยีการกักเก็บพลังงานที่เรียกกันว่า Energy Storage System หรือ ESS ก็ถือได้ว่าเริ่มที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในแวดวงยานยนต์ไฟฟ้าหลากหลายประเภท และเพื่อที่จะตอบรับกระแสการตื่นตัวของความต้องการนี้เองนะครับ โรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในอาเซียนแห่งนี้นะครับ จึงถือกำเนิดขึ้น แต่จะมีความพิเศษอย่างไรนั้น อาจารย์จากภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จึงต้องพาคุณซันมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกับพวกเรากันถึงโรงงานแบตเตอรี่แห่งนี้กันเลยทีเดียวครับ
ไอ้เจ้าแบตเตอรี่แบบเนี้ยครับมันดีกว่าแบตเตอรี่ที่เราใช้กันอยู่ในรถยนต์ทั่วๆไปในปัจจุบันยังไงล่ะครับ
ครับ อ๋อก็คือตัวลิเธียมแบตเตอรี่นะถ้าเราเทียบกับแบตเตอรี่ที่เรารู้จักกันปัจจุบันก็คือเรียกตะกั่วกรด
ใช่ครับ ครับ
นะครับอันแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของอายุการใช้งาน
ครับ
นะครับแบตเตอรี่ประเภทนี้อายุการใช้งานก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราใช้กันจริงๆก็ได้จะได้แบบประมาณ10ปีขึ้นไป
โอ้นานเลยนะประทิต
นะครับเพราะฉะนั้นอายุการใช้งานค่อนข้างยาว
แล้วรถเราใช้ปีสองปีก็เปลี่ยนแล้วเนาะ
ปีสองปีผมปีเดียวเปลี่ยน
แบตเตอรี่ตะกั่วกรดประมาณ 2ปีใช่ไหมฮะ
อ่า
อืม
อันที่2เนี่ยก็คือในเรื่องของตัวความสามารถในการ เก็บประจุนะครับ
อ่าครับ
ก็คือแบตเตอรี่เนี่ยเราสามารถดีไซน์ให้มันมีขนาดที่เรียกว่าอะไรฮะตอบสนองกับการต้องการของเราได้
อ๋ออย่างลูกนี้บอกว่า2.5กิโลวัตต์ใช่ไหมครับ
นะ ใช่ครับอันนี้ประมาณ 2.5 กิโลวัตต์
เราทำให้มันใหญ่ขึ้นได้ไหม
ได้ครับจริงๆเราก็ทำให้มันใหญ่กว่านี้ได้
อ่าหมายความว่าเรามาต่อเชื่อมพ่วงๆกันได้
นะครับ ใช่
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะสามารถไปใช้ในแอปพลิเคชันที่ต้องการกำลังไฟฟ้าที่มันสูงๆได้เช่นรถยนต์
ครับ อ่า
ครับ
ใช่ไหมฮะคืออย่างตะกั่วกรดของเราเนี่ยมันทำหน้าที่แค่อะไรฮะแค่สตาร์ทเครื่องถูกไหมฮะแล้ว
อ่า
อืม
ที่เหลือเครื่องยนต์เป็นตัวขับเคลื่อน แต่ว่าถ้าเป็นแบตเตอรี่แบบนี้ก็คือแบตเตอรี่พวกนี้ก็จะไปขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้า
โอ
ครับ
อัน้นี้ก็ต้องบอกว่ามันก็จะเป็นตัวเขาเรียกตัวแปรที่สำคัญนะครับใน
อือฮึ
อืม
การเปลี่ยนรูปแบบของการใช้พลังงานของเราเลย
อืม
นะครับมันก็จะเริ่มมีอุตสาหกรรมใหม่เกิดขึ้นเช่นที่อาจารย์คงได้ยินนะ
อืม
virtual power bank
อืม
อ่า
อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะก็คือมันก็จะมีอันนี้ฮะเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยเข้าไปเป็นเติมเต็มแล้วมันก็
ครับครับ อ๋อ
หลักๆเลยก็คือนั่นแหละฮะบางธุรกิจเขาต้องการเรื่องของพลังงานทดแทน 100% ตัวลิเธียมแบตเตอรี่ของเราเนี่ยนะได้รับการใช้อย่างแพร่หลายมากขึ้นเพราะว่าเราคงทราบแล้วนะครับว่าลิเธียมแบตเตอรี่วันนี้มันเป็นเรียกว่าเป็นสินค้าเป็น
อืม ครับ
product สำคัญเลยนะครับที่จะช่วยเราในการเปลี่ยนผ่านนะครับนวัตกรรมจากรุ่นเก่ามาสู่รุ่นใหม่ก็คือหลักๆก็คืออะไรฮะลดการใช้น้ำมัน
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็มาใช้พลังงานสะอาดให้มันมากขึ้น
ฮะ
ซึ่งเราก็จะได้เรียกว่าได้ผลทางอ้อมก็คือเรื่องของอากาศที่มันดีขึ้น
อ่าลด PM 2.5
นะฮะเพราะว่า ใช่แล้วก็
แล้วก็ภาวะโลกร้อนด้วย
ใช่นะครับวันนี้เรื่องบอกว่าเรื่อง
อ่า
climate change เนี่ยก็จะว่ามันเป็นพันธกิจของประเทศไทยด้วยนะครับแล้วก็เป็นของทุกประเทศในโลกที่ว่าจะทำยังไงให้
โอ้จริงเลยครับ
เรียกว่าอะไรโลกเราไม่ร้อนเกิน 1.5 องศา
อ๋อเราจะคล้อยขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งสั่ง
อืม อืม ครับผม
การใช้งาน ESS นะครับ Energy Storage System เพิ่มขึ้นในระบบ ก็เพื่อตอบโจทย์ ปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับ climate change ทำให้ประเทศไทยนะครับลดการนำเข้า เชื้อเพลิงฟอสซิลจากต่างประเทศนะครับ คุณภาพชีวิตของประชาชนในประเทศ หากมีการใช้พลังงานหมุนเวียนเพิ่มขึ้น คุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้น ปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมก็จะลดลงส่งผลดีต่อการพัฒนาประเทศในอนาคตครับ
วันนี้พลังงาน สะอาดประเภทต่างๆซึ่ง ก่อนหน้านี้เราเรียกว่าเป็นพลังงานทางเลือก กลายมาเป็นพลังงานทางรอด ไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้าที่มาจากแสงอาทิตย์พลังงานชีวมวลพลังงานจากก๊าซชีวภาพพลังงานไฟฟ้าที่มาจากขยะพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ในแบตเตอรี่พลังงานไฟฟ้าที่ใช้ในรถยนต์ EV กกพ.มีบทบาทสำคัญครับที่จะส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดเหล่านี้ให้มากขึ้น จากวันนี้ที่เรามีอยู่ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ให้ไปสู่ระดับ 40% ของการผลิตไฟฟ้าทั้งหมดเพื่อการที่โลกเราจะสามารถเป็นโลกที่สะอาดมากขึ้น